เมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปราบปรามยาเสพติดอีสานตอนล่าง นำโดยพันตำรวจโทเมธีชินลี รองผู้กำกับการสอง กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดภาคสอง จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกำลังชุดสืบสวน ได้บูรณาการกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน จับกุมขบวนขนยาบ้าจากจังหวัดมุกดาหาร มุ่งหน้านำยาไปส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์และขอนแก่นโดยมีรถมาด้วยกันสองคัน แบ่งเป็นรถสเกลหน้าหนึ่งคัน รถขนยาบ้าหนึ่งคัน เมื่อรถแล่นมาถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสองศูนย์ มุกดาหารกาฬสินธุ์ เขตตำบลเหล่าไฮงาม อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ จึงส่งสัญญาณให้รถทั้งสองคัน คือรถโตโยต้ายาริสสีขาว ทะเบียน สอง ขอไข่นอหนู หกศูนย์ศูนย์สี่ กรุงเทพมหานคร ที่ขนยาเสพติดและรถนิสสันอเมร่าสีขาว ทะเบียน กไก่นอหนู หกศูนย์สอง ศรีสะเกษ ทำหน้าที่คุ้มกัน ให้หยุดตรวจค้น แต่คนขับรถไม่ยอม จึงนำรถเข้าเบียด ทำให้รถเก๋งทั้งสองคันตกข้างทาง คนร้ายในรถที่มากันสามคนได้พากันวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทาง และสามารถจับตัวนายชินกร คำบอ อายุ ยี่สิบสอง ปี ชาวตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ที่มากับรถขนยาเสพติดไว้ได้ หลังตรวจค้นภายในรถโตโยต้าที่ใช้ขนยาบ้า พบกระสอบใส่ยาเสพติดจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนเม็ด คิดเป็นมูลค่ากว่า สี่สิบสอง ล้านบาท จากการสอบสวน นายชินกรให้การรับสารภาพเป็นช่างทำฝ้าเพดาน ถูกชวนให้ไปรับยาบ้าทั้งหมดมาจากขบวนการค้ายาเสพติดที่จังหวัดมุกดาหาร เพื่อกระจายส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์และขอนแก่น โดยได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทแต่มาถูกจับได้จึงตั้งข้อหาร่วมกับพวกที่หลบหนีมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและก่อให้เกิดการแพร่กระจายของยาเสพติดด้วย